ปุ๊กเคยมีลูกค้าคนหนึ่ง <coughs> ไม่เป็นลูกค้าสิเป็น เอฟ ซี แล้วกันนะคะ เขาก็ฟังคลิปปุ๊กฟังช่องปุ๊กเนี่ยมานานมากละ อยากทำประกันติดรถเอาไว้รถที่เขาขับเป็นกระบะแคป ไม่มีทั้งพรบและประกันติดรถมานานมากแล้วทักปุ๊กมาว่าอยากทำประกันชั้นสามติดรถเอาไว้ฟังคลิปหลายคลิปแล้วรู้สึกกลัวเขาขับรถคันนี้ออกไปทำงานทุกวันนะ เขาก็โทรมาเชื่อไหมเขาโทรมาคุยทีหนึ่งอ่ะเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วปุ๊กต้องอธิบายนะคะ เงื่อนไขของทั้งพรบและประกันให้พี่เขาฟัง อันนี้อันนี้เป็นเรื่องโจ๊กนะไม่ได้ซีเรียสอธิบายก็คืออธิบายนะคะเขาโทรหาปุ๊กทุกเดือนเลยบอกว่าเดี๋ยวเงินเดือนใกล้ออกเนี่ยจะทำประกันพอเวลาผ่านไปเขาก็โทรโทรโทรนะแล้วทุกๆครั้งที่ปุ๊กต้องอธิบายในเรื่องเงื่อนไขของทั้งพรบและประกันให้เขาฟังเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงทุกครั้งนะคะแล้วเขาก็จะโทรมาอย่างเงี้ยทุกครั้ง จนรอบที่สี่ที่ห้าที่ห้าน่าจะที่ห้าได้ปุ๊กเลยบอกว่าพี่ รถพี่ผ่านมาจะห้าเดือนแล้วนะ เออพี่โทรหาปุ๊กในห้าครั้งแล้วนะพี่ยังไม่คิดจะทำเลย ปุ๊กบอกว่าพี่ไม่สะดวกเขาบอกว่าเดี๋ยวเงินเดือนออกจะทำจะทำนะคะเบี้ยประกันตอนนั้นที่ปุ๊ก เสนอให้เขาเนี่ยประกันประเภทสามกระบะแคปเนี่ยมัน สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีแล้วเราก็บอกว่าพี่ถ้าพี่จะทำเนี่ยเดี๋ยวปุ๊กทำแบ่งจ่ายให้พี่ไม่ต้องจ่ายทั้งก้อนเดี๋ยวสามงวดเนี้ยพี่จ่ายมางวดละเก้าร้อยนะคะแต่ว่าพรบเนี่ยมันผ่อนไม่ได้นะแบ่งจ่ายไม่ได้พี่ต้องจ่ายเต็มงวดแรกเนี่ยพี่อาจจะจ่ายเออเกือบ สองพัน ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวงวดต่อไปพี่จ่ายแค่งวดละเก้าร้อยสามงวดเดี๋ยวปุ๊กทำให้ไม่คิดค่าดำเนินการใดๆเลยความคุ้มครองเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่งวดแรกแต่ถ้าพี่จ่ายสามงวดครบเนี่ยเดี๋ยวปุ๊กส่งกรมธรรม์ให้พี่ถึงบ้านเลยนะคะคุยกันจนงวดสุดท้ายปุ๊กก็บอกเขาว่าพี่ทำเธอทำติดไว้นะคะแบ่งจ่ายปุ๊กก็ได้เดี๋ยวปุ๊กทำให้ไม่คิดดอกเบี้ยใดๆเลยนะเขาก็ยังไม่ทำอีกจน หายไปเกือบเดือนอีกนะคะวันนั้นโทรมาเกือบค่ำละประมาณห้า ห้าโมงกว่าช่วงหน้าหนาวมันก็มันใกล้จะค่ำแล้วปุ๊กก็เอ๊ะวันนี้โทรมาค่ำหน่อยจะทำแล้วมั้งนะโทรศัพท์ดังนะคะเพราะว่าปุ๊กก็บันทึกพี่คนนี้ไว้ชื่อพี่คนนี้เขาไว้ ปุ๊กก็รับโทรศัพท์เขาปรากฏว่าเสียงเศร้ามาเลยเขาบอกว่าพี่พี่ขับรถไปชน เขาบอกว่า เอ่อชนร้านค้าที่เขากำลังเปิดร้านอยู่บนฟุตบาท นะคะปุ๊กก็เอาแล้ว พี่ทำพรบทำประกันหรือยังมีคนเจ็บไหมนะคะปุ๊กถามเพราะเราอ่ะคิดภาพเหตุการณ์ว่าเขาน่าจะขายอาหารริมฟุตบาทตอนเย็นนะคะแล้วน่าจะมีคนยืนซื้อของอยู่เราเดาอย่างนั้นใจเราก็แวบเลยพี่มีคนเจ็บไหมนะเราถามคำแรกเลยเพราะคนเจ็บอะสำคัญมากถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยพี่เขาเดือดร้อนหนักมาก เพราะรถไม่มีพรบไม่มีประกันนะคะมีคนเจ็บไหมคะบอกมีแต่ว่าเล็กน้อยเขาบอกว่าเล็กน้อยนะแต่ไอ้คำว่าเล็กน้อยของเขาเนี่ยเราไม่รู้ว่าขั้นไหนนะคะคนเจ็บสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะก็คือน่าจะเป็นเจ้าคนขายหรือเปล่านะ เราก็ถามว่ามีแค่เจ็บเจ็บแค่สองคนใช่ไหมเขาบอกใช่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หนักนะคะะตอนนี้ไปโรงพยาบาลเขาโทรมาหาปุ๊กตอนที่เกิดเหตุเลยนะเขาอยู่ที่สอนอนะคะ เอ่อแล้วเราก็ถามว่าแล้วร้านพังเยอะไหมเขาบอกว่า เยอะ ร้านแรกพังยับ แล้วก็ลามไปร้านที่สองอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราก็บอกโอ้โหพี่แล้วพี่ทำอะไรไว้บ้างแล้วยังนะคะยังไม่มีเลยไม่มีทั้งพรบและทั้งประกันเขาถามว่าผมต้องทำยังไงคุณปุ๊กผมต้องหาจ่ายเขาเท่าไหร่บอกไอ้เท่าไหร่เนี่ยปุ๊กยังไม่รู้เพราะว่ามันต้องประเมินจากค่าความเสียหายที่ร้านของเขาได้รับผลกระทบ ปุ๊กไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ตอนนี้ อย่างหนึ่งนะที่พี่ต้องเตรียมตัวคือหนึ่ง ค่ารักษาพยาบาลที่ต้องคืนให้กับคู่กรณีสองคนนั้นที่เขาไปรักษา สองนะคะค่าซ่อมร้านที่พี่ต้องเจอรวมถึงค่าขาดรายได้ที่เขาระหว่างที่เขาซ่อมร้านแล้วเขาไม่มีรายได้เนี่ย พี่จะไหวไหมเนี่ย เออทำไมไม่เชื่อปุ๊กตอนนั้นนะคะเขาก็เสียงเศร้าเลยเนาะเราก็ไม่อยากจะซ้ำเติมมากแต่ว่ามันสำคัญวันที่เขาจะใช้เนี่ยมันซื้อไม่ทันแล้วไงเพราะมันเกิดเหตุไปแล้วนะคะปุ๊กบอกปุ๊กช่วยพี่ก็แค่แนะนำได้ว่า มันต้องใช้เงินแล้วนะพี่นะคะปุ๊กก็ไม่รู้ว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันจะเท่าไหร่นะนะคะเขาก็เสียงเศร้านะเสียงเศร้าเรารู้เลยแหละว่าเสียงเขาแบบไม่โอเคเลยสำหรับนาทีนั้นนะคะปุ๊กก็บอกว่าโอเคพี่ก็ไปเดี๋ยวเราคุยกับคู่กรณีแล้วกันบันทึกกับเจ้าหน้าที่ตามจริงไว้ว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุแบบนั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอการเรียกร้องจากคู่กรณีเขาถ้าหากว่ามีตรงไหนที่จะเอ่อขอความเห็นก็โทรมาได้หลังจากนั้นหายไปเลยนะไม่รู้เป็นไงบ้างแล้วนะหายไปเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีจ่ายหรือไม่มีด้วยแล้วโชคดีที่เคสนั้นนะไม่มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสตามคำที่เขาบอกนะเขาบอกว่าเจ็บเล็กน้อยเนาะถ้ามีการได้รับบาดเจ็บสาหัสโหเราไม่อยากคิดภาพเลย